ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดาวชาวราศีสิงห์ เดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะ เดือนนี้ คุณจะตกอยู่ในวังวนของ บุตรหลานบริวาร พรรคพวก สิ่งเล้าใจสิ่งใหม่ๆ ความสุขสนุกสนาน นะคะ สนุกจนบางครั้งได้ศัตรูเป็นคู่ครองได้ คนต่างถิ่นแดนไกล ได้คน ที่ไม่คาดคิดว่า เราจะเอามาทำคู่ นี่อันนี้สำหรับคนโสดเลยนะ ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วต้องระวังคู่สุขภาพไม่ดีนะคะ นะดูแลกันให้ดี ดูแลกันให้ดี นะเพราะว่าตำแหน่งดาว มันไปอยู่ในภพที่เสียหายนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะ มีความรู้สึกว่าเบื่อหน่าย ฉันต้องการจะทำอะไรตามแต่ใจที่ฉันต้องการ ฉันต้องการจะทำอะไรอย่างที่ฉันปรารถนา นะคะ คุณจะชอบเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ทำอะไรแบบฉับพลันทันด่วน อันนี้ทำเถอะทำไปไม่เป็นไร เพราะว่าดาวมันบังคับไปอยู่แล้วมันเลี่ยงไม่ได้ว่าตนุปุตตะเนี่ยแต่ต้องไม่ประมาท คือ ทำแล้วก็ถอยหลังกลับมายับยั้งชั่งใจ แล้วมาลองคิดดูว่าเอ้ยวันนี้เราทำอะไรไป ใช้อารมณ์มากไปไหม เอาแต่ใจตัวเองเกินไปหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าพอเราคิดได้เราก็ ของมันเนี่ยมันเตือนไม่ได้นะ มันต้องคิดได้เอง มันต้องคิดได้เอง ช่วงนี้อย่างที่บอกจะเป็นช่วงที่พาครอบครัวเที่ยวอยู่กับบุตรบริวารนะคะ มีความสุขบางคนนี่ติดลูกแบบแจเลยจนลูกรำคาญ ฟังไหมนะ <laughs> ชาวราศีสิงห์นะ แต่ช่วงเนี้ย คนอุปถัมภ์ค้ำชูดี คุณจะมีความสุขกับชีวิตอิสระ นะ ชีวิตอิสระที่คุณอย่างที่บอกไงอยากทำอะไรตามอำเภอใจนั่นคืออะไรความมีอิสระนะคะ แต่อิสระของคุณเนี่ย ก็จะหนีบลูกไปด้วยนะคือเหมือนกับแบบว่า ไม่ชอบอยู่คนเดียว ฉันไม่อยากอยู่คนเดียว แล้วก็ไม่ได้อยากอยู่กับเพื่อนด้วย อยากอยู่กับคนในครอบครัว เช่นลูกหลานนะคะ หรือบางคนเนี่ย ก็เป็นช่วงเริ่มทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเด็ก โรงเรียนอนุบาล หนังสือเด็ก อะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะมีแบบ เขาเรียกอะไร หมกมุ่น มีความรู้สึกเหมือนมีไฟ ที่อยากจะทำธุรกิจอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นอีกแนวหนึ่ง เป็นอีกแนวหนึ่งนะ เรื่องที่ดิน เรื่องบ้านที่ดินเนี่ย คุณจะมีเพื่อนที่มีหลักฐานดีช่วยขาย ช่วยจัดการให้ที่ดิน ที่ ค้างเติ่งมานานของคุณเนี่ย มามีประโยชน์นะมามีราคา นะคะ แต่ปัญหาอันนึงต้องระวังถ้าที่ดินอันเนี้ยเป็นของกงสีต้องคุยและตกลงกับญาติพี่น้องให้ดีไม่งั้นจะผิดใจกัน นะคะเพราะแล้วเดี๋ยวจะไปเสียหายถึงผู้ใหญ่ที่เขา support ที่เขาเอาไปช่วยด้วยนะคะ เพราะว่าสมมติว่ายกตัวอย่างเนาะตกลงว่าคุณไปตกลงกับผู้ใหญ่ว่าขาย15ล้าน เรียบร้อยแล้วพอมาถึงมาบอกญาติพี่น้องว่าจะแบ่งเงินกัน15ล้านอ้าวญาติพี่น้องบอกว่าไม่ใช่ฉันต้องการ20ล้าน เป็นเรื่องเลยทีนี้เป็นเรื่องแล้วนั้นทำอะไรอย่าคิดไปเอง ต้องเจรจาตะอวยให้เรียบร้อยต้องพูดนะคะต้องพูด นะเฉพาะเดือนนี้นะ เพราะว่า มันมีเกณฑ์ ที่จะได้เงินจากเรื่องที่ดินหรือได้ประโยชน์จากเรื่องที่ดินนะคะ โดยเฉพาะ รายที่ เกี่ยวกับ กิจการที่เป็นกงสี การมีโรงงานในบ้านของตัวเองเนาะกงสีที่เขาเรียกหรือการที่ ทำกิจการร่วมกันในครอบครัวแล้วก็มาแบ่งเงินกันอันนี้เรียกกงสีนะคะพวกเนี้ยมั่นคง พวกเนี้ยมั่นคงอย่างที่บอกไง ถ้าช่วงเนี้ยมันมั่นคงแล้วอะเรื่อง คำพูดคำสัญญาข้อตกลงต้องให้ชัดเจน ไม่อย่างนั้นมันจะทำให้ดวงเพี้ยนนะคะดาวราหู ที่เพิ่งย้ายเมื่อเดือนตุลาคมเนี่ยนะคะ อันนี้ อยากให้ ชาวราศีสิงห์ ดูแลสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่หรือผู้มีอุปการะคุณหรือผู้ใหญ่ในบ้านที่ยังอยู่เนาะ เพราะว่าอาจจะมีอุบิเหตุอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง นะคะ พาท่านไปตรวจสุขภาพไปโรงพยาบาลไปตรวจเช็คนะคะแก้เคล็ดแก้ดวงไปเลยอย่ารอให้เป็นก่อนพาท่านไปเลยสิงห์ก็มีแค่ ข่าวดีก็คืออาจจะได้เงินจากเรื่องที่ดินใช่ไหมแล้วก็ จริงๆไม่มีข่าวร้ายนะ มีเรื่องเดียวคืออย่าประมาทในเรื่องการเอาแต่ใจตัวเอง บางทีเราเอาแต่ใจตัวเองเพื่อที่จะไป ช่วยเหลือลูกน้องหรือเอาแต่ตัวเองเพื่อจะบังคับลูกเต้าของเราให้ทำนู่นทำนี่ อันนี้มันก็เป็น คือในบางเคสอาจจะไม่ใหญ่โตนะแต่บางเคสก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันถ้าเกิดว่า ไปเจอจังหวะที่ดาว มันมีดาว คู่ศัตรู จรเข้ามาร่วมด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่าดาวเนี่ยมันเดินไปเรื่อยๆแล้วมันเดินไม่เท่ากันนะแต่ละเดือนถ้าจังหวะมันมาปะแหมกันเนี่ยนะอย่างเช่น6มาเจอกับศุกร์หรือเลงกันอังคารมาเจอกับอาทิตย์หรือเลงกันเนี่ยมันมีผล double นะคะแต่ว่าสิงห์เตือนเรื่องเดียวคือไม่ต้องประมาท ขอบคุณสิงห์นะคะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ชาวราศีสิงห์เดือนนี้ช่วยกดแชร์ให้พี่เยอะๆหน่อยนะเดือนที่แล้วยอดน้อยจังเลย เหมือนคนเบื่อเบื่อหรือเราเบื่อเบื่อ แต่ก็ไม่ว่ากันก็จะตั้งใจทำคลิป ต่อเนื่องนะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ